เสียไร เนื้อตัก โอ้ยนี่ยังนี่ เออ ได้แล้วครับพี่น้องครับ ท่านได้ชั่ว ตกน้ำนี่ละโทรศัพท์ก็ได้
เดลงไปเดลงไปเดลงไปเดี๋ยวผมมา เดลงไปเลยเดลงอีกลงเดลงไปสุดน้ำผมไหม ปลามันเห็นตรงมันประมาณดิ
เรียบร้อยครับ ปลาจอกอ๊อกอ๊อกหนึ่งตัว สวยงามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มปากเต็มคำ ระวังมือเลย
ว่าวันนี้มันไว้บ่ให้มันดินเลยด้วย
บ่พอนอันนี้มัน
เอาเอา มาไป
เดี๋ยวละครับหนึ่งตัวครับปลาจอกสุดยอดเลย ใหญ่
บุริ่งก็เลยตัวซ้ำนี่ละมึง
เอาแล้วได้หรอวะ
ว่ามือ มือมาผู้เดียว ว่ากินหนึ่งสองดีว่ะ หลังหนึ่งก็หลังสุดท้ายพอดีเลย
สูตร เหยื่อ หมักลูกยอครับ เหยื่อหมักลูกยอ ปลาจอกไง นะครับ หมักลูกยอใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพร้อมครับ
บักหาขึ้นอยู่นี่นะตีเมียไปด้วย
สูตรนี้สุดยอดเลย
ตีเมียไปรอปลาใหม่นี่กันนะ
ลูกยอลูกยอสุกนะครับมัก นี่แหละครับ ผล ได้ ขึ้นมาสองตัวแล้วครับ ตัวหนึ่งอยู่ในน้ำครับพูน สีสมๆ ครับเต็มปากเต็มคำเลยทีเดียว
ตัวที่หนึ่งเด้มันส่งเสียหลัง มันก็ต่อ
หนึ่งแซ่บ ครับปลาหนาดินครับ มื่อนี้มา ลำน้ำชีนะครับ ฟังลำน้ำชี สวยงามเลย นะครับพี่น้อง สองฝากฟัง ในน้ำชีจังหวัดมหาสารคามครับ
ทำท่า
ระวัง ดึงแบบ
แห้งเลยวะ
ไปครับลงกระช่างปลาครับ ใส่กับประมาณเกือบโลแล้วครับ ไม่เอาไอ้นั่นใส่ ครับเรียบร้อยครับ สองตัวครับพี่น้องครับ